ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหน และเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับสำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า 8 นาฬิกา ช่วงเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีและช่วงเย็น 18 นาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลง 2 ช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า 8 นาฬิกา ตอนเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีเรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ จักรพรรดิจักรวรรดิชิงหลัวเคยพูดกับซูเจียวเจียวว่าหัวหวีเฮาคนนี้คืออนาคตของโรงเรียนซือไหลเคอร์ จากการสืบสวนที่ยาวนานเธอรู้ว่าหัวหวีเฮาเป็นสมาชิกของจักรวรรดิชิงหลัว แม้จะไม่ทราบที่มาแต่สัญชาติของจักรวรรดิชิงหลัวนั้นมีจริง โรงเรียนซือไหลเคอร์อาจจะทรงพลัง แต่ก็เป็นเพียงสถาบันเท่านั้น แม้ว่าหัวหวีเฮาจะมีบทบาทสำคัญในสถาบันในอนาคต แต่เขาก็จะไม่อยู่ที่สถาบันตลอดไป และจะมีกระบวนการออกไปสัมผัสประสบการณ์อยู่เสมอ และนั่นคือโอกาสของจักรวรรดิชิงหลัว จักรพรรดิจักรวรรดิชิงหลัวเคยออกคำสั่งด้วยตัวเอง ว่าให้หัวหวีเฮามารับใช้ชาติ และเขาก็มีแนวโน้มที่จะเป็นเสาหลักของประเทศได้ในอนาคต ทุกคนรู้ดีว่าศักยภาพของหัวหวีเฮาเขาจะต้องกลายเป็นราชชินนามพรหมยุทธ์หรือแม้แต่กลายเป็นราชชินนามพรหมยุทธ์ผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคต ยิ่งไปกว่านั้นเขายังมีโอกาสได้สัมผัสพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดอีกด้วย โรงเรียนซือไหลเคอร์กลายเป็นสิ่งที่ทุกจักรวรรดิไม่กล้าแตะต้องได้ง่ายๆ เพราะผู้อาวุโสมู่เอินหากพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดสามารถทำลายเมืองได้ พรหมยุทธ์ผู้ยิ่งใหญ่นี้ก็สามารถพลิกสถานการณ์และกำหนดผลลัพธ์ของสงครามระหว่างชาติได้ ถึงแม้ว่าตามกฎเกณฑ์ที่ไม่ได้เขียนไว้เองของโลกวิญญาจารย์ วิญญาจารย์ระดับหนึ่งไม่สามารถที่จะต่อสู้หรือทำร้ายคนธรรมดาได้ แต่การมีวิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งเพียงพอ ก็เพียงพอที่จะยับยั้งศัตรูได้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา กิจกรรมทางทหารที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ภายในจักรวรรดิตะวันจันทราได้สร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับจักรวรรดิชิงหลัวและจักรวรรดิเทียนโตที่อยู่ใกล้เคียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับจักรวรรดิชิงหลัว ซึ่งเป็นอาณาจักรที่แข็งแกร่งเป็นอันดับสองรองจากจักรวรรดิตะวันจันทราแรงกดดันดังกล่าวจึงรุนแรงเป็นพิเศษ หากเขาสามารถเอาชนะใจและโน้มน้าวหัวหวีเฮาได้ และสามารถโน้มน้าวโรงเรียนซือไหลเคอร์เพื่อยืนเคียงข้างพวกเขาได้จักรวรรดิชิงหลัวก็จะมีรากฐานที่เพียงพอที่จะเผชิญหน้ากับจักรวรรดิตะวันจันทราได้ คิ้วของเธอขมวดมุ่นอยู่นานแต่คำพูดเหล่านี้ไม่ได้ถูกเอ่ยออกมาอย่างชัดเจนหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เธอจึงทักทายคนอื่นๆในสำนักถัง ก่อนที่จะถามหัวหวีเฮาอีกครั้งว่า เจ้าจะลงแข่งขันในนามโรงเรียนซือไหลเคอร์หรือไม่ อีกอย่างเจ้าก็เป็นแชมป์ของปีที่แล้ว แล้วจะมารอคิวที่นี่ทำไม กติกาบอกว่า ทีมที่เข้ารอบ8ทีมในการแข่งขันครั้งก่อน สามารถลงทะเบียนได้ก่อน เราก็เพิ่งที่จะลงทะเบียนเสร็จ หัวหวีเฮากล่าวว่าคราวนี้ เราไม่ได้มาเป็นตัวแทนของโรงเรียนซือไหลเคอร์ ทันทีที่คำกล่าวนี้ถูกเปิดเผยออกไป สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมาก จากความตกใจอีกครั้งเป็นเวลานาน ไม่ใช่ตัวแทนของโรงเรียนซือไหลเคอร์งั้นเหรอ เมื่อมองดูใบหน้าของคนเหล่านี้ตรงหน้า เธอเห็นรายชื่อผู้เข้าร่วมการแข่งขันครั้งก่อนครบทุกคน ในวัยที่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ได้ ไม่มีใครดูแย่เลย พวกเขาจะไม่เป็นตัวแทนของโรงเรียนซือไหลเคอร์ในการแข่งขันได้อย่างไร ในฐานะเจ้าหญิงและผู้รับหน้าที่รับผิดชอบงานข่าวกรองบางส่วน เธอใช้เวลาคิดนานทีเดียว เมื่อพิจารณาสภาพร่างกายของหัวหวีเฮาในตอนนี้ บวกกับการที่พวกเขาไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในนามของโรงเรียนซือไหลเคอร์ เธอจึงคิดทันทีว่าโรงเรียนซือไหลเคอร์มีปัญหาใหญ่ เป้ยเป้ยสังเกตจากสีหน้าและแววตาที่เห็นว่าองค์หญิงทรงคิดมากเกินไปจึงรีบตัดว่า ฝ่าบาทอย่าคิดมากเกินไป เราไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในนามสถาบันเพราะกฎของการแข่งขัน แต่พวกเราทุกคนมาจากสถาบันและสถาบันจะส่งทีมอื่นเข้าร่วมการแข่งขันด้วย เธอนิ่งไปนานแล้วสีหน้าของเธอก็กลับมาเป็นปกติทันที และเธอก็พูดด้วยความประหลาดใจว่า นั่นไม่ได้หมายความว่า เป้ยเป้ยยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า พวกเราจะเป็นตัวแทนของสำนักถัง สำนักถังงั้นเหรอ ซูเจียวเจียวไม่ค่อยประทับใจกับสำนักโบราณที่สาบสูญไปหลายปีนัก แต่ถึงกระนั้นสำนักถังก็เคยมีชื่อเสียงโด่งดังในแผ่นดินใหญ่ และไม่นานเธอก็แสดงปฏิกิริยาออกมา พวกเจ้าทุกคนจะเข้าร่วมสำนักถังใช่หรือไม่ มีคนถามเป็นเวลานานและเป็นเสียงเดียวกัน เป้ยเป้ยพยักหน้าและกล่าวว่าพวกเราทุกคนมาจากสำนักถัง สำนักถังอาจจะเสื่อมถอยลง แต่เป้าหมายของพวกเราก็คือการฟื้นฟูชื่อเสียงของสำนักถัง ซูจิวจิวจ้องมองเขาอย่างลึกซึ้งก่อนจะหันไปมองคนอื่นๆพยักหน้าและกล่าวว่า เอาละเจ้าทำได้คำพูดของเธอไม่ใช่คำชมอย่างแน่นอนคนที่อยู่ตรงหน้าเธอได้รับคำชมในการแข่งขันครั้งล่าสุดความแข็งแกร่งที่ต่ำกว่าปรมาจารย์วิญญาณในที่สุดก็คว้าชัยชนะแต่ละคนล้วนมีศักยภาพที่สูงมากอีกทั้งยังเป็นนักเรียนดีเด่นของโรงเรียนซือไดเคอร์อีกด้วย สำหรับสำนักหนึ่งหากมีบุคคลผู้ทรงอำนาจที่มียศถาบรรดาศักดิ์ในระดับราชทินานามพรหมยุทธ์เป็นผู้ควบคุมดูแลสำนักนั้นย่อมเป็นสำนักระดับสูงได้อย่างแน่นอนถึงแม้คนเหล่านี้จะไม่แก่มากแต่ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ได้ในอนาคต หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเธอก็พูดขึ้นทันทีว่าสำนักถังมีประวัติศาสตร์อันยาวนานและผู้นำสำนักถังรุ่นแรกได้สร้างคุณูปการอันเป็นอมตะให้กับโลกวิญญาจารย์แผ่นดินใหญ่ของเรา หากสำนักถังต้องการความช่วยเหลือจากจักรวรรดิชิงหลัวในอนาคตพวกเราจะช่วยเหลือพวกท่านอย่างเต็มที่ ในขณะที่กำลังพูดเธอก็หยิบเหรียญทองคำบริสุทธิ์ออกมาจากเอวของเธอและยื่นให้กับเป้ยเป้ย หากสำนักถังมีส่วนเกี่ยวข้องกับจักรวรรดิชิงหลัวของเราในอนาคตไม่ว่าจะเป็นท่านหรือเป็นใครก็ตามท่านสามารถใช้เหรียญนี้เพื่อมายังเมืองชิงหลัวของเราเพื่อตามหาข้าได้ หากเป็นไปได้ข้าจะช่วยอย่างแน่นอนเหรียญมีน้ำหนักพอดีสลักลวดลายดอกทิวลิปของจักรวรรดิชิงหลัวด้านหลังมีลวดลายหัวเสือหมายความว่าราชวงศ์ปัจจุบันไม่ลืมราชวงศ์พยัคฆ์ขาวในอดีตเมื่อจินตนาการถึงความหมายของสัญลักษณ์นี้ได้เป้ยเป้ยก็จริงจังขึ้นมาทันทีและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่า ขอบคุณสำหรับของขวัญจากองค์หญิงสำนักถังของเราได้สลักมิตรภาพนี้ไว้จากจักรวรรดิชิงหลัวข้าคิดว่าในอนาคตอันใกล้นี้เราจะมีโอกาสได้ร่วมมือกันการพัฒนาและการเติบโตของสำนักถังขึ้นอยู่กับโรงเรียนซือไหลเคอร์เพียงอย่างเดียวดังนั้นจึงเป็นเพียงมุมมองเล็กๆแต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เป้ยเป้ยอยากเห็นเขาสัญญากับถังหยาว่าจะทำให้สำนักถังเป็นสำนักอันดับหนึ่งในแผ่นดินใหญ่อีกครั้งตอนนี้เขากำลังทุ่มเทอย่างเต็มที่ในทิศทางนี้ความร่วมมือกับจักรวรรดิชิงหลัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในแผนของเป้ยเป้ยดังนั้น เขาจึงไม่ยอมปฏิเสธความสัมพันธ์ที่ถูกโยนมาให้นี้เมื่อเห็นว่าเป้ยเป้ยรับสัญลักษณ์ของเธอรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ ข้าหวังว่าความร่วมมือจะมาถึงเร็วๆนี้หลังจากรอเป็นเวลานานกว่าครึ่งชั่วโมงในที่สุดเจ้าหน้าที่โรงแรมก็เข้ามาแนะนำให้ลงทะเบียน จุดเช็คอินตั้งอยู่กลางล็อบบี้โรงแรมมีโต๊ะยาวเรียงรายเรียงกันเป็นแนวนอนหันหน้าไปทางประตูมีผู้รับผิดชอบในการลงทะเบียนทั้งหมด10คนนอกจากนี้ยังมีโต๊ะว่างเรียงรายอย่างเป็นระเบียบอยู่ข้างๆมีพนักงานบริการต้องกรอกแบบฟอร์มก่อนงานนี้จะถูกส่งต่อไปยังเป้ยเป้ยอย่างเป็นธรรมชาติผู้ที่มีแบบอักษรที่สวยงามที่สุดทันทีที่ได้รับแบบฟอร์มเป้ยเป้ยก็เข้าใจว่า ทำไมเขาถึงต้องรอนานขนาดนี้ มีหลายสิ่งที่ต้องกรอกในแบบฟอร์มนี้ ต้องกรอกข้อมูลรายละเอียดของผู้สมัคร แต่ละคนและตัวสำรอง เช่น ชื่ออายุเชื้อสาย แค่กรอกแบบฟอร์มก็ใช้เวลา 10 นาทีแล้ว หลังจากกรอกแบบฟอร์มเสร็จสิ้น ทุกคนจะต้องถ่ายรูปหน้าโต๊ะผู้รับผิดชอบการลงทะเบียน กล้องถ่ายรูปคือเครื่องนำทางวิญญาณ ซึ่งสามารถบันทึกรูปลักษณ์และภาพของบุคคลได้ หลังจากถ่ายภาพแล้ว ภาพจะถูกพิมพ์ลงแบบฟอร์มรายงานโดยตรง แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำของจักรวรรดิตะวันจันทราในด้านเทคโนโลยี หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วต้องมีการตรวจร่างกาย และการตรวจร่างกายด้านข้างหลักๆแล้ว เพื่อยืนยันว่าผู้เข้าร่วมมีอายุไม่เกิน 20 ปี ภายใต้คำแนะนำของพนักงานบริการ ทุกคนก็มาถึงห้องขนาดใหญ่ภายในชั้นหนึ่งของโรงแรม มีคนต่อแถวรออยู่แล้ว ชาวสำนักถังค่อนข้างเรียบง่าย เพราะทีมสำรองของพวกเขามีแค่นาหน้าเท่านั้น เนื่องจากอายุเกินเกณฑ์จีเจียเฉินและจิงจือเหยียน จึงไม่สามารถที่จะลงแข่งขันในฐานะผู้เล่นสำรองได้หัวหวีเฮาไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับอุปกรณ์ทดสอบร่างกายเลยสักนิด เขาแค่คิดอย่างหมดหนทางว่า ผลการทดสอบร่างกายครั้งนี้จะเป็นอย่างไร หากเทียบกับสภาพร่างกายของเขาเองใดนั้น ก็มีกลุ่มคนชุดดำจำนวนหนึ่ง เดินเข้ามาหาหัวหวีเฮาและคนอื่นๆ ชายชราคนหนึ่งมองไปทางทุกคนในสำนักถัง เมื่อเห็นคนผู้นี้หัวหวีเฮาก็สั่นสะท้านไปทางร่าง ใบหน้าของเขาดูยากที่จะมองเห็น เขารู้จักชายชราคนนี้ เพราะเพียงไม่กี่เดือนก่อนเขาได้กลายเป็นผู้สกัดกั้นหัวหวีเฮาบนเส้นทางเดียวที่จะกลับไปที่โรงเรียนซือไหลเคอร์ คนคนนี้ก็คือจางเผิง ซึ่งมีฉายาพรหมยุทธ์พยัคฆ์แมงป่อง เครื่องวิญญาจารย์ชั่วร้ายพลังอยู่ในระดับ 96 เขาปรากฏตัวที่นี่และยังปรากฏตัวเคียงข้างถังหยาด้วย นี่หมายความว่าอย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นในพลังวิญญาณที่ถังหยาเพิ่งปล่อยออกมานั้นชัดเจนว่ามีรัศมีของวิญญาจารย์ชั่วร้ายอยู่ นาน่าที่ยืนอยู่ด้านหลังหน้าซีดเผือดแล้วในใจของเธอมีคำว่าสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ปรากฏขึ้น สำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์มาที่นี่เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันวิญญาจารย์งั้นเหรอ เสี่ยวจูจ้องมองไปที่สำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์จางเผิงคงคำนับทันทีที่ได้เห็นเสี่ยวจูและพวกเขาก็รีบเดินจากไปเพ่ยๆกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า สำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์พวกเขาเป็นองค์กรของวิญญาจารย์ชั่วร้ายแต่การมาที่นี่อย่างโจ่งแจ้งแม้กระทั่งเข้าร่วมการแข่งขันมันหมายความว่าอย่างไร ทุกคนฉลาดและเมื่อเพ่ยๆพูดเช่นนี้การแสดงออกของพวกเขาก็กลายเป็นจริงจัง จนถึงตอนนี้ สำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังคงเต็มไปด้วยความลึกลับสำหรับทุกคน และไม่มีใครรู้ถึงภูมิหลังอันลึกซึ้งของพวกเขา เพียงแค่เห็นความแข็งแกร่งที่เปิดเผยออกมาก็เห็นได้ว่านี่เป็นสำนักที่น่าสะพรึงกลัวเพียงใด ความแข็งแกร่งของสำนักนี้อาจเหนือกว่าสำนักกายาเสียอีก สิ่งที่ทรงพลังที่สุดของจักรวรรดิตะวันจันทราอยู่ที่การพัฒนาอย่างรวดเร็วของอุปกรณ์นำทางวิญญาณซึ่งได้นำพาความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีไปไกลเกินกว่าประเทศอื่นๆ เมื่อเวลาผ่านไปข้อได้เปรียบของจักรวรรดิตะวันจันทราในด้านนี้ก็ชัดเจนยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดของสามอาณาจักรแห่งทวีปโต้หลัวที่เผชิญหน้ากับจักรวรรดิตะวันจันทราก็คือวิญญาจารย์ทุกประเทศล้วนมีระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ที่มีอำนาจระดับนี้ตั้งเรียงรายอยู่ในเมืองและ ตระกูลของราชทินานามพรหมยุทธ์เหล่านี้ล้วนเป็นตระกูลเชิงยุทธศาสตร์หากใครบุกเข้าไปในกองทัพที่ติดตั้งอุปกรณ์นำทางวิญญาณตระกูลที่สามารถสร้างความเสียหายและสังหารหมู่ได้นั้นก็น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าตามกฎที่ไม่ได้เขียนไว้ของวิญญาจารย์ วิญญาจารย์ระดับสูงจะไม่สามารถโจมตีคนธรรมดาได้โดยตรง ผู้ที่สามารถใช้อุปกรณ์นำทางวิญญาณได้อย่างน้อยก็ถึงขั้นวิญญาจารย์ยิ่งไปกว่านั้น มันเป็นเรื่องเร่งด่วนจริงๆกฎเกณฑ์ที่ไม่ได้เขียนไว้เหล่านี้คืออะไร อะไรสำคัญไปกว่าการอยู่รอดของประเทศชาติ นี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญประการหนึ่งที่จักรวรรดิตะวันจันทราไม่กล้าทำอะไรอย่างหุนหันพลันแล่น สงครามในอดีตทำให้พวกเขาสูญเสียตำแหน่งทางทวีปของจักรวรรดิตะวันจันทราและพวกเขาก็ไม่กล้าที่จะพ่ายแพ้อีก เมื่อพ่ายแพ้แล้ว อาณาจักรทั้งสามของทวีปโต้หลัวที่ถูกคุกคามในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจะต้องเป็นอมตะ จักรวรรดิจะโจมตีด้วยกำลังทั้งหมดไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม และจะไม่ปล่อยให้มีทางรอดเหมือนในอดีต สถานการณ์นี้สมดุลก็เพราะการเผชิญหน้าระหว่างวิญญาจารย์กับวิญญาจารย์ทั้งสามประเทศที่เดิมทีเป็นของทวีปโต้หลัวนั้นแข็งแกร่งกว่าจักรวรรดิตะวันจันทราในแง่ของความแข็งแกร่งโดยรวม แต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็คือสามประเทศไม่ใช่หนึ่งประเทศ ใครก็ตามที่เริ่มลงมือกับจักรวรรดิตะวันจันทราจะต้องประสบกับการสูญเสียอย่างใหญ่หลวงดังนั้น จึงไม่มีใครกล้าทำอะไรโดยประมาทตลอดหลายปีที่ผ่านมาความสมดุลนี้ยังคงรักษาไว้ได้แต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปความสมดุลนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่ปลอดภัยมากขึ้นเรื่อยๆจักรวรรดิตะวันจันทราได้พัฒนาอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และในเวลานี้มีหลักฐานบ่งชี้ว่าจักรวรรดิทั้งสองอยู่ร่วมกับสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ การที่สำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์กล้าปรากฏตัวในจักรวรรดิตะวันจันทรานั้นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าพวกเขาไม่ต้องกังวลเรื่องการถูกค้นพบอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นสามประเทศแห่งทวีปโต้หลัวหรือสำนักโรงเรียนซือไหลเคอร์พวกเขาไม่อยู่ในสายตาของพวกมันอีกต่อไป นั่นหมายความว่า จักรวรรดิตะวันจันทราไม่อาจต้านทานได้อีกต่อไป
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ